สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วสิเนาะ ก็ได้เห็นคลิป คลิปตาคลิปยายครับเนาะ คลิปตาคลิปยายนะครับ นะครับ ได้ คือแกมีความสุขอะ แกดีใจนะครับนะ แกดีใจที่แกได้มีส่วนร่วม ส่วนร่วมหนึ่ง ถึงใครจะมองว่าถ้าไม่ ถ้าไม่มีคนมาซื้อผัก ก็คงจะไม่มีวันนี้ ถึงใครจะมองแกว่าเห็นแก่เงินอะไรก็แล้วแต่ มันก็ต้องมีคนติงแหละ บุหลันมันต้องติงอยู่แล้วตรงนี้ แต่ว่าเรามองในมุมนี้ครับว่า พ่อแม่นะครับนะ มีความสุขนะครับ กับการที่ได้ ได้ ได้ทำให้ลูกๆ งานนี้เป็นงานของลูกนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจของลูก ก็คืองานองค์ปู่ปาริจิตนะครับนายสี่นะครับ ทุกคนก็มาช่วยกันนะครับนะ พ่อแม่นะครับนะ รักลูกทุกคนนะครับ ทุกท่านฟังผมนะ พ่อแม่รักลูกทุกคนนะครับ อยู่ที่ว่าลูกเนี่ย จะรักพ่อรักแม่หรือเปล่า ส่วนตัวพ่อแม่นะครับ ไม่เคยมีวันที่จะลืมลูกหรอกครับ นะครับ มีแต่ลูกครับนะ จะเนรคุณพ่อแม่ วันนี้ก็เป็นภาพที่ประทับใจครับ ที่ครอบครัวนะครับ ตายายแล้วก็น้าไหลนะครับ แล้วก็นักกระตุ้ยได้มาช่วยกันทำกิจกรรมทำผักทำอะไรนะครับ ทุกคนก็ต่างกระตือรือร้น ทุกคนก็ต่างดีใจ ดีใจที่ ที่ได้ช่วยเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ช่วยงานของปู่ เราวางอดีตครับ เราวางอดีต เราอยู่กับปัจจุบันแล้วเราจะมีความสุข ถ้าเรายังไปยึดติดกับอดีต เราจะไม่มีความสุข อันนี้ผมจะพูดเสมอเลยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับปัจจุบันครับ อดีตผมไม่เคย ไม่เคยเก็บมาคิด ไม่เคยเก็บเข้ามาใส่ใจนะครับ ผมอยู่กับปัจจุบันนะครับ อดีตผมไม่ได้มานั่งจะต้อง กูต้องโกรธ กูต้องเกลียด กูต้องแค้น กูต้องอะไรนะครับ ไม่นะครับ ไม่แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมถึงบอก เอฟ ซี ว่าสิ่งที่ตาชาญยายสมควรเขาทำเนี่ยนะครับ ทุกคนน่ะเห็นแกมีความสุขเห็นไหมครับ รอยยิ้มของพ่อของแม่ รอยยิ้มของตาของยาย รอยยิ้มของพี่ของน้อง มันเป็นภาพที่ประทับใจนะนะครับ แล้ววันนี้มันก็มาถึงเห็นไหมครับ มาถึงจริงๆ แล้วถ้าตาถ้ายายไปร่วมงานนะครับ ผม ผม ผมจะ จะดีมากหลายๆคนก็ดีๆมากนะครับ ถ้าในงานนั้นมีการขอขมาพ่อขแม่นะครับนะ ทุกคนน้ำตาไหลแน่นอน ผมเชื่อว่าในงาน มีการขอขมาพ่อกับแม่ ในงานนะครับ วันที่สิบเนี่ยช่วงเย็นบวงสรวงเนี่ยถ้ามีการขอขมาพ่อแม่ มันเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับ มันจะเป็นภาพที่ประทับใจ มันจะเป็นภาพที่ประทับใจแล้วก็เป็นภาพที่ที่ซึ้งมากๆนะครับ ในวันที่สิบนะครับนะ อืม ทีนี้ผมอยากให้แม่ๆทุกคน เอฟ ซี คนปล่อยวาง อย่าไปโกรธตาโกรธยายเลย เขาอายุมากแล้ว ตายายเขาไม่รู้อะไรหรอก เขาเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่รักลูกทุกคนเท่าๆกัน แต่บางครั้งสถานการณ์บางอย่าง มันก็ปิดบัง มันก็บีบคั้น ให้แกต้องอย่างนั้นอย่างนี้ คือชาวบ้านอ่ะ เข้าใจคำว่าชาวบ้านไหมครับ เข้าใจคำว่าคนบ้านๆไหมครับ ทุกท่านนะครับ อืม เข้าใจคำว่าชาวบ้านไหมครับ คือคนคนเฒ่าคนแก่เขาไม่รู้เรื่องหรอก เรื่อง <coughs> เรื่องอะไรต่างๆนานา <coughs> เพราะเขาถูกเป่าหู ทุกท่านเข้าใจคำว่าถูกเป่าหูไหม แล้วเขาก็อายุมากแล้ว คนไม่มีพิษมีภัย คนไม่มีเหลี่ยม คนไม่มีอะไรเนี่ย ถูกคนเป่าหูเนี่ย เขาก็จะหลงกลง่ายๆ เขาก็จะเชื่อ เพราะฉะนั้นในเรื่องราวเรื่องคดีต่างๆ ปล่อยให้เวรกรรมมันทำงานนะทุกคน ส่วนผมเข้าใจแล้วว่าทุกคนเนี่ย ยังมีบางคนนะ ที่ยังไม่เข้าใจตรงนี้ ผมก็อธิบายยากอะนะครับ ถ้าเรารักแม่นางเอก เราก็ต้องรักพ่อแม่เขาด้วยนะครับ ในช่วงอดีตที่ ในช่วงอดีตที่มันมีประเด็นกันช่วงนั้น ก็เพราะพ่อแม่ถูกเป่าหูนั่นแหละครับ ถูกเป่าหูนั่นแหละวันนี้นะครับนะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับนะวันที่เก้าแล้ว พรุ่งนี้ก็จะเป็นพิธีบวงสรวงใหญ่นะครับ ก็ส่งกำลังใจไปครับนะ เราก็มีที่ส่งกำลังใจไปที่ลานหลวงปู่นะครับ ส่งกำลังใจไปนะครับนะ ก็เป็นกำลังใจให้กัน เอฟ ซี ครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับ เอฟ ซี นะก็หลายคนก็ไปกันเยอะครับนะ คณะทัวร์อิสระก็ไปกันเต็มเลยนะครับ ไปกันเต็มนะครับ นี่ครับคือ เอฟ ซี พอตอยังเหนียวแน่น เอฟ ซี พอตอยังหนักแน่นยังเหนียวแน่น และ เอฟ ซี พอตอนะครับนะ ไม่มีใครมาทำลายความคิดของเขาได้ เอฟ ซี พอตอเป็นคนที่จิตใจดีอันนี้ผมผมผมรู้ได้เลยว่า เอฟ ซี พอตอเป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็เป็นคนที่ให้อภัย ไม่เจ้าคิดเจ้าแค้น นี่คือ เอฟ ซี พอตอที่ผมสัมผัสสัมผัสมาในระยะเวลาห้าปี ห้าปีที่ผมอยู่ตรงนั้น นะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนที่ยังอยู่ และอย่างเชื่อมั่นนะครับ ในคุณงามความดีของข่าวสองคนนะครับ ว่าข่าวสองคนคือผู้บริสุทธิ์ อันนี้ก็ต้องว่ากันต่อไป ในชั้นกระบวนการนะครับนะของของศาลฎีกาต่อไป เราคงจะไม่ก้าวล่วง แต่วันนี้ที่พูดขึ้นมาคือ เรายกย่องคุณงามความดีของ เอฟ ซี พอตอที่ทุกคนที่มีการช่วยเหลือ พ่อพี่เอกแม่นางเอกมาตลอดเวลาเลยนะช่วยเหลือลุงป้ามาตลอดเวลาเลย มันเป็นทำให้มันทำให้เราเห็นว่า เอฟ ซี พอตอเนี่ย หนักแน่นจริง หนักแน่นนะครับนะครับอันนี้ต้องต้องขอบคุณ เอฟ ซี พอตอทุกคนเลยนะครับนะขอบคุณ เอฟ ซี พอตอนะครับแล้วก็ที่ยังอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ใครจะคิดยังไง เอฟ ซี ครับคนเรานะครับนะมันต้องมีทั้งพระเดชและพระคุณ อย่างผมเนี่ยผมมีทั้งพระเดชและพระคุณนะครับ ผมไม่มาเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นใคร ถ้าใครรู้จักกับผมดีนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยไปยึดติดกับอดีต ไม่ได้คิดที่จะแค้นฝังหุ่นใคร โกรธวันหนึ่งพรุ่งนี้ลืมแล้ว น้อยใจวันหนึ่งพรุ่งนี้ลืมแล้ว นี่คือนิสัยของผมนะครับ แล้วก็ผมเป็นคนที่มีเหตุและผลพอนะครับ วันนี้ก็ดีใจครับนะที่ <coughs> ภาพนะครับ ที่เราไม่เคยได้เห็นกันก็เราก็ได้เห็นกันในในช่วงงานนี้นะครับ ผมเชื่อครับว่าปู่ปาริจิตนะครับ จะดึงลูกหลานให้กลับมารักใคร่กลมเกลียวกันเหมือนเดิม ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าปู่ปาริจิตคงไม่ไม่พอใจหรอกที่ลูกหลานต้องมาตีกัน ลูกหลานต้องมาทะเลาะกัน ลูกหลานต้องมาแข่งแย่งชิงดีกัน นี่ผมเชื่อว่าในสิ่งที่ปู่ปาริจิตแกตั้งใจเอาไว้นะครับ แกไม่อยากเห็นลูกหลานมาทะเลาะกัน มาคาดแค้นกัน อะไรที่ปล่อยวางนะครับ ปล่อยวางนะครับ ก็โอเคครับที่คลิปนี้ก็ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมยังไม่รู้เลยเนี่ย ผมก็ยังนั่งเครียดอยู่ว่าอะไรสิครับนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ